เขาบอกว่าเช่นเดียวกันกับผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์ทุกชนิด เมล็ดผลิตภัณฑ์ Double X จะถูกทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้มั่นใจว่าปราศจากสารปนเปื้อน เรามีใบรับรองผลการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่สามารถตรวจสอบความปลอดภัยได้ เราลองมาดูนะครับ โอ้โห การทดสอบด้านความบริสุทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในห้องปฏิบัติการนะครับ ทดสอบความจำเพาะของพืช ทดสอบเรื่อง จี เอ็ม โอ ลักษณะทางกายภาพและกลิ่น ปริมาณลักษณะของวัตถุดิบ ไม่มีสารแต่งกลิ่น สังเคราะห์ ไม่มีวัตถุกันเสีย ยังไม่พอนะครับ ดูด้านล่างนะ อันนี้เจ๋งมากนะครับ รับประกันว่าปราศจากสิ่งเจือปนที่เป็นอันตราย เราจำได้ไหมครับว่า สอง เดือนก่อนเนี่ย มีข่าวอันนึงที่ออกมาว่าโปรตีนที่มาจากอเมริกาปนเปื้อนไอสารตะกั่วเยอะมากเลย หลายแบรนด์เลย เป็น สิบ แบรนด์เลยนะฮะ หลายสิบแบรนด์ในที่นั้น เอ่อ เคลมด้วยว่าตัวเองเป็นออร์แกนิกนะครับ แต่ไม่ใช่ของนิวทริไลท์นะ นิวทริไลท์ไม่มีนะครับ เราลองดูนะครับเนี่ย เอ็กซเรย์นะครับ ตรวจจับโลหะ ทดสอบสิ่งแปลกปลอม สารหนูก็ไม่มี ตะกั่วไม่มี แคดเมียมไม่มี ปรอทไม่มี ยีสต์และเชื้อราไม่มีนะครับ จุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับ <coughs> จุลินทรีย์ ปริมาณจุลินทรีย์ที่มีชีวิตต้องสม ต้องเหมาะสม ก็คือ แล้วก็คือไม่มีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย อย่างเช่น จุลินทรีย์ที่ชื่อว่าโคลิฟอร์มนะครับ Staphylococcus aureus นะครับ E. coli Salmonella พวกนี้ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ บางตัวร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าอาจจะเสียชีวิตและช็อกได้เลยนะฮะ เนี่ย พวกนี้นะครับ ชื่อแปลกๆเนี่ยนะครับ อัลฟาท็อกซิน เป็น เอ่อ เชื้อรานะครับ ตามพวกพริกแห้ง ถั่วลิสงป่นเนี่ยนะฮะ มันจะมีอัลฟาท็อกซินอยู่นะครับ แล้วก็อัลฟาท็อกซินตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ ตายในความร้อน สองร้อย กว่าองศาเซลเซียสอะ คือ ร้อย องศานี่ยังไม่ตายนะ แต่เนี่ยมันปราศจากพวกนี้หมดเลยนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพก็คือไอสารที่บอกว่าอยู่ใน Double X เนี่ยมีจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คืออยู่ในนี้หมดนะครับเนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับ สี่สิบสาม ชนิดนะ คงอ่านไม่ทันเนาะโอเค